อ่าเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปสู่ศาลา ข้างในนะคะไปดูผลงาน อันร่วมกันสั่งสมบุญของพวกเราค่ะอันนี้โรงครัวนะคะยังขาด เจ้าภาพอยู่ค่ะถ้าใครสนใจที่จะเป็นเจ้าภาพโรงครัวนะคะยินดีมากเลยค่ะวัดบ้านโคกสะทอนตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะ อ้าวเนี่ยค่ะ สวยมากเลยพระอาจารย์ปูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะที่เราร่วมกันทำผ้าป่าถวาย พร้อมกับมาถวายพระพุทธเมตตาในวันนั้นนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะดูสิดูศาลาสวยงามมาก เห็นไหมคะเห็นพื้นไหมอาจจะยังไม่เรียบร้อยดีแต่ รอบๆพระอาจารย์ก็ทำของ ล้อมรอบหมดเรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะ สวย อาจารย์ทำให้เรียบร้อย อันนี้ต้นเสาพระอาจารย์เอาไม้ มาทำเป็นสวิตช์ มีการ advance ตกแต่งสวยงามค่ะตรงนั้นนะคะพระที่เราเคยสร้างร่วมกันนะคะ นี่นะคะพระวันนี้มาถวายผ้ากฐินนะคะวันที่สิบสี่ค่ะจะมีกฐินนะคะ นี่ค่ะองค์พระอาจารย์พานาลินนะคะ ท่านนั่นข้อวัดอยู่ค่ะพอเรามาท่านก็ครองผ้าใหม่แล้วก็ กราบ นี่คือพระทั้งหมดครบแล้วนะคะที่พระอาจารย์ท่านตั้งใจไว้ เนี่ยค่ะครบสวยมากค่ะอันนี้ที่เรามาสร้างเนี่ยค่ะคือองค์นี้ที่เราสร้างไว้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ ดีใจมากค่ะที่ได้สะสมบุญแล้วก็ร่วมบุญกับทุกๆท่านค่ะ เอา เอาลืม กำลังจะพูดลืม
ยังมันตั้งเรียบร้อยเลยโยม ยังต้อง